สวัสดีครับแชมป์ เสร็จแล้ว ดูหน่อย ลิงกังใช่ป่ะ <laughs> ลิงเลยไม่รู้หน้าแดงๆเนี่ย ขน ต้องไปเซ็ตเอานะเพราะเดี๋ยวเวลาแพ็คไปเนี่ยมันจะลู่ไปหมดไปเซ็ตเอาเจลใส่ผมอะได้นะผมว่า เนี่ยแล้วก็เซ็ตมันให้มันเป็นเหมือนในแบบ นี่ผมก็เซ็ตไว้หน่อย เวลาส่งไปเดี๋ยวมันลู่ไปหมด นะ ลิงอะไรไม่รู้ สวยนะเนี่ยขนมันสีปลายมันสีอ่อนๆสีเทาอ่อนๆสวยเลย สีได้ป่ะขนเบอร์นี้มาสวย เดี๋ยวผมส่งภาพนี้ให้ สายรัดสองเส้นเลยนะ เป็นยางยืดเส้นหนึ่งเส้นล่างเป็นสายธรรมดาไว้ล็อกเวลาเราใส่แล้วเราต้องล็อกตรงนี้นะ ข้างบนเราสวมลงมาได้เลยมันเป็นยางยืด โอเคนะเดี๋ยวส่งภาพนี้ให้ครับ